ยิลมาไทยแลนด์สวัสดีค่ะ
Yilmaz Thailand สวัสดีครับ
ธนพรค่ะ
พิทวัฒน์ครับ
วันนี้นะคะเราสองคนจะพาท่านผู้ชมทุกท่านมาทำความรู้จักกับมอเตอร์ประสิทธิภาพสูงกันค่ะ ท่านผู้ชมทราบไหมคะ ว่าอุปกรณ์ไฟฟ้ารอบๆตัวเรา ทั้งในบ้านและในโรงงาน ไม่ว่าจะเป็นพัดลม แอร์ หรือเครื่องจักรต่างๆในงานอุตสาหกรรม ล้วนมีมอเตอร์เป็นปัจจัยสำคัญในการขับเคลื่อนค่ะ พี่มาคะ แล้วมอเตอร์ไฟฟ้าคืออะไร ทำหน้าที่อะไรได้บ้างคะ
ครับ มอเตอร์ไฟฟ้านะครับผมคืออุปกรณ์ที่ขับเคลื่อนกลไกต่างๆในอุตสาหกรรมนะครับผม เช่นสายพานลำเลียง ปั๊มน้ำ พัดลมระบายอากาศ และเครนไฟฟ้าครับ ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ล้วนใช้มอเตอร์เป็นต้นกำลังในการขับเคลื่อนครับ
พี่มาคะ แล้วมอเตอร์ประสิทธิภาพสูงมีความแตกต่างจากมอเตอร์ทั่วๆไปยังไงบ้างคะ
ครับผม ถ้าดูจากภายนอกนะครับผมจะแยกไม่ออกเลยว่ามอเตอร์ประสิทธิภาพสูงกับมอเตอร์ทั่วไปเนี่ยแตกต่างกันอย่างไร เพราะสิ่งที่แตกต่างกันคือภายในมอเตอร์ครับ ซึ่งมอเตอร์ประสิทธิภาพสูงได้รับการออกแบบและใช้วัสดุที่ดีกว่านั่นเองครับ
พี่มาร์คช่วยยกตัวอย่างหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับผม ถ้าเป็นทางกลนะครับผม ใบพัดของมอเตอร์จะขนาดเล็กลงเพื่อลดความต้านทานของลมนั่นเอง ส่วนถ้าเป็นทางไฟฟ้าตัวแผ่นเหล็กและขดลวดทองแดงครับผมจะถูกอัปเกรดคุณภาพให้ดีขึ้นเพื่อลดการสูญเสียของไฟฟ้าเมื่อไฟฟ้าไหลผ่านนั่นเองครับ
แล้วทำไมบริษัท Yilmazthailand ของเราถึงเลือกทำการตลาดมอเตอร์ประสิทธิภาพสูงคะ
ครับ ทางบริษัทของเรานะครับผมเล็งเห็นว่ามอเตอร์ในภาคอุตสาหกรรมและในครัวเรือนนี้เป็นอุปกรณ์ที่สิ้นเปลืองพลังงานมากที่สุดตัวหนึ่งถ้าเราเปลี่ยนมาใช้เป็นมอเตอร์ประสิทธิภาพสูง จะทำให้ผู้ประกอบการสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายได้อย่างชัดเจนและรวดเร็วครับ
แล้วมอเตอร์ยี่ห้อกามักและ อี แอล เค ที่บริษัท Yilmazthailand เป็นตัวแทนจำหน่ายนำเข้ามาจากประเทศอะไรคะ
ครับ ทาง Yilmazthailand นะครับผมนำเข้าทั้งสองแบรนด์นี้มาจากประเทศตุรกีหรือประเทศตุรกีนั่นเองครับ
แล้วทั้งสองแบรนด์นี้มีความแตกต่างกันมากไหมคะ
ทั้งสองแบรนด์นี้นะครับผมผลิตมอเตอร์เหมือนกัน แต่ว่าแบรนด์กามักเนี่ยสามารถผลิตขนาดกิโลวัตต์ของมอเตอร์ได้ถึง สี่พัน กิโลวัตต์ และยังมีมอเตอร์กันระเบิดอีกด้วยครับ
ทั้งคุ้มค่าในเรื่องประสิทธิภาพ ความปลอดภัย การใช้งาน แถมยังประหยัดพลังงานด้วยนะคะ หากคุณผู้ชมกำลังมองหามอเตอร์ไฟฟ้าประสิทธิภาพสูง เราสองคนขอแนะนำ Yilmazthailand ดูแลคุณลูกค้าในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
ครับ และก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ